โอเคครับ มาข้อแรกนะครับ ข้อห้านะครับเขาบอกว่าให้สร้างรูปนะครับ ตามขั้นตอนนี้ครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับเขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ยาวพอสมควรอ่ะดังนั้นผมก็จะสร้างส่วนของเส้นตรงมาเลยนะครับ เป็น เอ บี อีกส่วนอีกอันหนึ่งก็ ซี ดี เขาบอกตรงว่าตรงนี้เราเขาไม่ได้บอกนะครับว่า เป็นอ่าส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากันหรือเปล่า เราก็จะสร้างแบบนี้ไปนะครับ ที่ยาวพอสมควร โอเค ทีนี้เราก็ไปขั้นตอนที่ต่อไปนะครับ ก็คือสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน P Q R S ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากัน อ่าเท่าเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี อ่าก็คือเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งนะครับ เท่าของส่วนของเส้นตรง A อ่า เอ บี อีกเส้นหนึ่งนะครับ จะ เป็นเส้นอาจจะมีความยาวเท่ากับ ซี ดี นะครับ โดยที่เป็น พี อาร์ แล้วก็ คิว เอส นะครับ ผมก็จะสร้างจุดมาก่อนนะครับ แล้วก็จะ ให้ เส้นนี้ จะสร้างวงกลมจาก ขอ ขอไปครับ จะสร้างวงกลมจากเส้นนี้นะครับ ให้เป็นรัศมี อ่ายาวลงมานิดนึง โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะสร้าง จากจุดจุดศูนย์กลางเดิมครับ ก็จะสร้างวงกลมอีกวงหนึ่งครับ จาก ซี ดี ครับ อ่ะ ก็ให้ยาวเพิ่ม ขออภัยครับ อ่า ทีนี้นะครับผมก็จะ นำเส้นตรงนะครับ มาตัดมาตัดกันนะครับ ไปที่ อ่าเส้นเส้นตรงหนึ่งนะครับ ตัดที่วงกลมวงใหญ่ครับ อีกวงหนึ่งตัดที่วงกลมวงเล็บนะครับ วงวงวงเล็ก เข้าไปครับ อ่าทีนี้เราก็ จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ เราก็จะให้เส้นนี้เป็นหลักนะครับ อ่าทีนี้เราก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น จาก นี้มานี้นะครับ มาเส้นใหญ่นะครับ แล้วเราแล้วเราก็มาเส้นเล็กอย่างนี้ครับ อ่าเราก็จะได้สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ โดยที่ ด้านนี้เนี่ยก็เท่ากับ จุด ตัดของเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ที่ตัดจาก วงกลมเล็กไปยังวงกลมใหญ่นะครับ ก็เช่นเดียวกับอีกวงกลมหนึ่งครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเล็กนะครับ ก็จะเป็นเส้นทแยงมุมของ สี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นทแยงมุมของ พี คิว อาร์ เช่นเดียวกันครับ ก็คือจาก จุดศูนย์กลาง เอ้ย เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ครับ เราก็จะได้ โดยเขาบอกว่ากันที่จุด T นะครับ อ่าเส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด T นะครับ โดยที่ขนาดของเส้นทแยงมุมที่ตัดกันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้อ่า โดยของเรานะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยอย่างนี้ครับ โดยที่จุดเนี่ยจะหมุนไปรอบวงกลมนะครับ มุมเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็ยังเป็น สี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่ครับอ่ะเราลองมาพิสูจน์กันนะครับ โดยที่สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ จะมี เส้น จะมีสองด้านนะครับที่ขนานกัน จะมีด้านที่ขนานกันสองคู่นะครับ ที่ยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็ยาวเท่ากันอ่ะก็คือคู่นี้นะครับจะยาวเท่ากันครับเห็นไหมครับ เวลาเปลี่ยนเปลี่ยน มุมเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้ว่ามีขนาดเท่ากันครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น พี เอส กับ อาร์ คิว นะครับ อ่าก็จะยาวเท่ากันนะครับเมื่อเปลี่ยนขนาดไปก็จะยาวเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ อ่าทีนี้เขาบอกว่าจงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พี เอส ที นะครับ พี เอส ที นะครับ ก็จะทำเป็นสามเหลี่ยม พี เอส ที นะครับจงหาพื้นที่ พี เอส ที แล้วก็สามเหลี่ยม พี คิว ที นะครับ พี คิว ที อ่า มี ให้สำรวจว่ามีขนาดเท่ากันมีพื้นที่เท่ากันหรือไม่นะครับก็ พื้นที่นะครับอ่าจะมีพื้นที่เท่ากันนะครับเมื่อเปลี่ยน เปลี่ยนมุมเนี่ยก็จะมีพื้นที่เท่ากันเหมือนเดิมครับ อ่า ก็สำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ โอเคครับมาที่ข้อต่อไปนะครับก็คือเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมดูคิดดองนะครับ อ่าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันนะครับยาวเท่ากันสองคู่ อ่าและมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับเท่ากันหนึ่งคู่ความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับทั้งสองต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอนะครับอ่าแล้วก็ และจุดที่ตัดกันเนี่ยจะมีเส้นยาวกับเส้นสั้นใช่ไหมครับเส้นยาวเนี่ยจะแบ่งได้เป็นสองส่วนซึ่ง อ่าจะยาว ส่วนที่ยาวเนี่ยจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าแต่ไม่เกินสี่เท่าก็คืออยู่ตั้งแต่สองเท่าถึงสี่เท่านะครับ โอเคก็คือจะมีเส้นอ่าเส้นทแยงมุมที่สั้นแล้วก็เส้นทแยงมุมที่ยาวที่ยาวกว่าเส้นสั้นเนี่ยสี่เซนติเมตร อ่าแล้วก็ จุดตัดเนี่ยจะแบ่ง ฝั่งมีส่วนสั้นกับอ่าส่วนยาวนะครับซึ่งส่วนสั้นเนี่ยก็จะ สั้นน้อยกว่าส่วนยาว สองถึงสี่ เท่าอ่าหรือว่าเส้นยาวเนี่ยก็จะส่วนของยาวส่วนยาวเนี่ยก็จะยาวมากกว่าส่วนสั้นเนี่ย สองถึงสี่ เท่าโอเคครับอย่างแรกนะครับเราก็ อ่าเราเราจะมาสร้างเส้น ทแยงมุมก่อนนะครับโดยที่เราจะกำหนดก่อนเราจะหาก่อนครับอย่างแรกคืออ่าผมสร้างเส้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ผมก็จะดูนะครับว่าอ่าสมมุติว่าผมกำหนดให้เส้นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทแยงมุมสองเส้นนั้น อ่าเราก็จะหาเส้นอีกเส้นหนึ่งได้โดยการที่เราอาจจะเลื่อนขนาดนะครับจะเลื่อนเข้าสี่เซนหรือว่าเลื่อนออกสี่เซนนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้อีกเส้นหนึ่งนะครับที่จะยาวมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเนี่ยอ่าสี่เซนติเมตรอ่าโดยการที่ผมจะเลื่อนหยุดนะครับ อ่าสมมติว่าผมเลื่อนออกเป็นศูนย์ ศูนย์องศานะครับที่สี่เซนติเมตร โอเคครับโดยที่เส้นใหม่ของเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยเส้นยาวใหม่เนี่ยที่ผมลากขึ้นมาเนี่ย คือจะเป็นเส้นที่ยาวกว่านะครับ อ่า เส้นเก่าเนี่ยก็จะเป็นเส้นสั้นนะครับเส้นที่สั้นกว่าหนึ่งในเส้นทแยงมุมนะครับ อ่าจากนั้นเนี่ยผมก็จะ ผมก็จะทำการสร้างวงกลมนะครับโดยที่นำจุดมาหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ผมก็จะ ให้ สร้างวงกลมจากรัศมีนะครับโดยที่ใช้รัศมีของเส้นยาวนี้นะครับ อ่า โอเคแล้วก็แล้วผมจากนั้นนะผมก็จะสร้างเส้นตรงนะครับอ่าไม่ต้องเส้นตรงก็ได้ผมจะสร้างสองของเส้นตรงนะครับโดยที่จะเป็นรัศมีนะครับของวงกลมที่นี้ เอาวงกลมวงนี้ อ่าก็จะมีความยาวเท่ากับเส้นนี้นะครับก็คือเส้นยาวนะครับและนี้เป็นเส้นยาวที่จะยาวกว่าเส้นสั้นสี่เซนติเมตร อ่าจากนั้นเนี่ย เขาบอกว่า เรามาดูเรามาดูที่เงื่อนไขต่อไปนะครับของเส้นยาวนะครับ ที่เราหาเส้นยาวก่อนเพราะว่าอ่าเขากำหนดนะครับว่าเส้นยาวเนี่ย มีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือยาวไม่น้อย เมื่อถูกตัดแล้วเนี่ย จะยาวส่วนที่ยาวเนี่ยจะยาวมากกว่าส่วนที่สั้นเนี่ย อ่าสองเท่าถึงสี่เท่าเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็คือ อ่าเรามานั่งคิดกันนะครับสมมุติว่า เส้นนี้เนี่ย เรามี เรามีส่วนสมมตินะครับ ก็คือเรามีส่วนที่สั้นกับส่วนที่ยาวเขาบอกว่าสองเนี่ยอ่าเรามาดูที่น้อยสุดก็คือสอง อ่าเขาบอกว่า ส่วนที่ยาวเนี่ยจะยาวมากกว่าส่วนที่สั้นสองเท่าอ่ะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าถ้าส่วนที่สั้นสมมุติว่าให้เป็นหนึ่งเซน ส่วนที่ยาวก็จะเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งต่อสองก็จะกลายเป็นสองเซน อ่ะซึ่งแสดงว่าเส้นยาวเส้นนี้ก็จะยาวสามเซน อ่ะเส้นทแยงมุมนี้ก็จะยาวสามเซนแสดงว่า สามทั้งหมดสามเซนแต่ว่าส่วนที่สั้นเนี่ยก็คือหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเราเราไปเขียนเป็นเศษส่วนเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งส่วนสามก็คือมีเศษหนึ่งก็คือมีอยู่หนึ่ง มีอยู่หนึ่งส่วนจากสามส่วนก็คือ เราจะทำ เราทำการ ย่อขยายครับอ่าย่อขยาย ย่อขยายตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นหนึ่งส่วนสามก็คือหนึ่งส่วนจากสามส่วนนะครับ อ่า หนึ่งส่วนจากสามส่วน ก็คือ ถ้าเส้นสั้นยาวหนึ่งเส้นยาวจะยาวเป็น สองก็คือหนึ่งต่อสอง หลังจากนั้นนะครับเราก็มาคิดที่ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือยาวไม่เกินสี่เท่าแสดงว่าถ้าเส้นสั้นยาวหนึ่งเส้นยาวต้องยาวสี่แสดงว่าเส้นทั้งหมดจะยาวห้า อ่าเส้นทั้งหมดจะยาวห้าแสดงว่าแสดงว่า เราเลื่อนที่จุดเดิมนะครับเราเลื่อนที่จุดเดิมเลย ถ้าส่วนที่ยาวส่วนที่สั้นเนี่ยสั้นหนึ่ง ส่วนที่ยาวจะยาว สี่รวมกันเป็นห้าก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าครับก็คือจะทำแบบเดิมเลยแค่จะเปลี่ยนจากหนึ่งส่วนสามเป็นหนึ่งส่วนห้าอ่าเราก็จะได้ช่วงนะครับระหว่างสองเท่าถึงสี่เท่าของเส้น ส่วนเส้นทแยงมุมเส้นนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ สร้าง อ่าเส้นส่วนของเส้นตรงบนนี้เพื่อจะสร้างจุดกึ่งอิสระนะครับบนนี้ อ่าเราก็จะ นำจุดนี้นะเราก็จะยึดจุดนี้นะครับเป็นจุดจุดตัดหลักนะครับของเส้นทแยงมุมสองเส้น อ่าผมก็จะซ่องสองเส้นนี้ไว้นะครับก็คือเราสามารถเลื่อนบนนี้ได้เลยสองเท่าถึงสี่เท่าจริงไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาพิสูจน์กันนะครับ อ่าเรามาพิสูจน์กันก็คือ อ่าเราลองลากเส้นจากจุดนี้นะครับไปยังจุดนี้และจุดนี้ไปยังจุดนี้นะครับโดยที่ หา ความยาวของเส้นนี้นะครับอ่า เจ เค นะครับก็จะได้สาม สามจุดศูนย์เจ็ดนะครับอีกเส้นหนึ่งครับอ่าก็ได้แปดนะครับ แปดจุดสี่ห้านะครับโดยที่เดี๋ยวเราใช้ตัวเลขนะครับไปที่ตัวเลขเครื่องคิดเลขนะครับเครื่องคำนวณ เราก็เอา มาทำเป็นส่วนนะครับก็คือ เค แอล นะครับหารด้วย เจ เค นะครับ อ่าแล้วก็กดตกลงครับ ก็จะได้เส้น K นะครับจุด K ตรงนี้ นะครับตั้งแต่สี่ สี่เท่าเห็นไหมครับสี่เท่าของส่วนสั้น อ่า ก็สอง สองถึงสี่ สี่เท่าโอเคทีนี้นะครับผมก็จะตัวนี้เนี่ยเป็นจุดตัดแสดงว่าเราก็จะเหมือนเดิมครับสร้างวงกลมนะครับจากจุดตัดตรงนี้โดยที่ใช้ อ่าโดยที่ใช้ส่วนส่วนแรกที่เรากำหนดมานะครับก็คือ ส่วนของเส้นตรงแรกที่เรา สร้างขึ้นมาก็คือจะเป็น จะสร้างกึ่งกลางก่อนนะครับอย่างแรกคือเราสร้างจุดกึ่งกลางก่อนทำไมเราถึงต้องสร้างสร้างจุดกึ่งกลาง เพราะว่า หลังจากนี้เนี่ย มันจะมีการตัดเกิดขึ้น โดยที่การตัดเนี่ยเส้นทแยงมุมตรงนี้เนี่ย ก็คือเราจะแบ่งเป็น ครึ่งครึ่งทำไมถึงเราต้องแบ่งเป็นครึ่งครึ่งเพราะว่า พอเวลาสมมติมันไม่แบ่งครึ่งเนี่ย เราจะไปที่ดูดูที่เงื่อนไขที่ว่าจะมีสองคู่ที่ติดกันนะครับ ที่ยาวเท่ากันแสดงว่า ต้องเป็นด้านนี้แล้วแหละ ด้านนี้กับด้านนี้อ่าซึ่งถ้าสมมุติเราไม่แบ่งครึ่งเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าไอ้สองด้านนี้เนี่ยยาวยาวไม่เท่ากันอ่าทีนี้ผมก็จะสร้าง อ่าสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมา อ่าแล้วผมจะสร้างวงกลมจาก จากที่จุดตรงนี้นะครับที่แบ่งครึ่งไป อ่าจุดกึ่งกลางไป ก็จะสร้างเป็นรัศมีนะครับ ถ้าเราเอาเส้นใหญ่เลยเนี่ยเอาเส้นเต็มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นส่วนของเส้นตรงครับเอ้ยมันก็จะกลายเป็นว่ารัศมีเนี่ยเป็นเส้นใหญ่เลย แต่ว่าเราต้องการแบ่งครึ่งก่อน เพื่อเราจะหารัศมีครึ่งหนึ่งโอเค แล้วก็สร้างนะครับ ปึ๊บ อ่าสร้างขึ้นมาแล้วเราก็หาจุดตัดนะครับกับ เส้นตั้งฉากตรงนี้โอเคแล้วเราก็สร้างเลยครับ สร้างสี่เหลี่ยมเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับอ่า ก็จะได้ สี่เหลี่ยมตรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ อ่าโดยที่เรามาดูเงื่อนไขกันก่อนดีกว่าครับ อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า มี อ่าที่อยู่ติดกันสองคู่ยาวเท่ากันอ่ะเราก็มาดูครับที่อยู่ติดกันตรงนี้ ไปการวัดความยาวโอเคก็จะมีสองคู่นะครับอ่าที่ยาวเท่ากัน แล้วก็มุม อ่ามีมุมตรงข้ามหนึ่งหนึ่งคู่นะครับที่ยาวเท่าที่มีขนาดเท่ากัน ก็จากลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นมุมนี้นะครับ อ่าก็จะการวัดมุม อ่า ก็ มุมอ่าลองหาอีกสองมุมครับว่า จะมีขนาดเท่ากับสองมุมนี้ไหมอ่าไม่ใช่ อ่าไม่ใช่แสดงว่ามีแค่คู่เดียวนะครับที่ ขนาดเท่ากันแล้วก็ ต่อไปเขาให้หาอะไรครับต่อไป อ่าเขาให้หาความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะครับอ่าความยาวเส้นนี้ ก็จะเป็นเส้นใหญ่ครับจาก J ถึง L ก็จะเป็นเส้นใหญ่ครับ อ่า ความยาว สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น อ่าสิบเอ็ด อ่า เจ็ดจุดห้าหนึ่ง ก็จะลบไปสี่เซนติเมตรครับซึ่งต่างกันสี่เซนติเมตรก็ตรงตามเงื่อนไขของโจทย์ทุกข้อครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ